สรุปผลการปฏิบัติงาน กลุ่มศูนย์ลุ่มน้ำมูลประจำเดือนมิถุนายน สกร.อำเภอชุมพวง โดยนายบุญส่ง ศุภเดช ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอชุมพวง ดำเนินการจัดโครงการ อบรมพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัคร กศน.อำเภอชุมพวง โดยมี นางสาวปิยภัทร รัชชาพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพวง เป็นประธานพิธีเปิด และมีวิทยากรผู้ให้ความรู้ได้แก่ นายคณุพล พิมพ์วงศ์ ปลัดอำเภอชุมพวง ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลชุมพวงวิทยา อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา นายเลอพงษ์ ทับทิมแสน ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอลำทะเมนชัย ดำเนินการจัดโครงการ พัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัคร กศน.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทะเมนชัย ณ ห้องสมุดประชาชน สกร.อำเภอลำทะเมนชัย เพื่อให้อาสาสมัคร กศน.รวมทั้งสิ้น สิบห้า คนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของอาสาสมัคร กศน.ตลอดจนสามารถถ่ายทอดความรู้ทักษะที่จำเป็นให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้ สกร.อำเภอเมืองยาง ได้รับเกียรติจากนางสาวดารา เอี่ยมส่งเสริม นายอำเภอเมืองยาง เป็นประธานเปิดโครงการ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด ในการนี้ยังได้ให้ข้อคิดแนวทางการป้องกันยาเสพติด และโทษของยาเสพติด ให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา นายเกษมบาทโพ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอพิมาย ดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้นำนักศึกษาเข้าค่ายบูรณาการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนางอรุณี อารี ผู้อำนวยการ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา พร้อมบุคลากร เป็นวิทยากรให้ความรู้และให้การต้อนรับ คณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอโนนแดง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นและหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีนางสาววิภารัตน์ ยวนกระโทก ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอโนนแดง เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนแดง สกรอำเภอบัวลาย โดยนางสาวรัศมี ศรีภิบาล ผู้อำนวยการ สกรอำเภอบัวลาย มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรม โครงการประกวดโครงงานนักศึกษา สกรอำเภอบัวลาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมบัวหลวง สกรอำเภอบัวลาย สกรอำเภอสีดา โดยนางสุเพียร เจริญโนนสูง ผู้อำนวยการ สกรอำเภอสีดา ได้ดำเนินการจัดโครงการเพิ่มศักยภาพด้านวิชาการ นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีดา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา สกรอำเภอประทาย ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร กศน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร กศน ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ นำไปขยายผลในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุม สกรอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มศูนย์ลุ่มน้ำมูลขอขอบคุณค่ะ